ช่วงนี้คณะครูนะคะฝั่งด้านนู้นนะคะให้มาเท่ากันนะคะเรียนเชิญตัดแถวไปฝั่งทางด้านนู้นด้วยนะคะทางด้าน คุณครูชวลิตเรียนเชิญค่ะ พอดีไม่กลางนะคะจะเอียงมาทางนี้หน่อยนะคะเรียนเชิญฝั่งทางนู้นด้วยนะคะ ไปอีกค่ะตัดแถวจนถึงคุณครูจุฑาวดีค่ะเรียนเชิญค่ะไปทางนู้นเลยค่ะ ค่ะ ไปเลยค่ะคุณครูทัศนีกรค่ะ ค่ะโอเค ค่ะขณะนี้ท่านประธานในพิธีนายวิวัฒน์การการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาได้เดินทางมาถึงบริเวณที่จัดงานแห่งนี้แล้วเคารพท่านประธานในพิธีทั้งหมดตรง ค่ะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะและวางพานพุ่มเงินพุ่มทองหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง